นี่มาวันเด็กแห่งชาตินะครับ ตรงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตรงบางกรวยนะครับ วันเด็กแห่งชาติปี 2568 มาถึงจุดแรกก็ต้องลงทะเบียนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน
ลงแล้วนี่ค่ะหน้าจอ
ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนสำหรับเข้างานนะครับ
ตรงหน่อยค่ะ
นี่เป็น ลงผ่าน QR code
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เอ้ขอบคุณครับ เอ้ได้ด้วย
ข้างเดียวพอครับ อันเดียวพอ
อันเดียวครับลูก ได้ของเล่นด้วย มีอาหารด้วยใช่ไหมครับอ๋อ อารักได้อะไรลูก อารักได้อะไรครับป๊าป๊าดูหน่อย โอ้ อวกาศเหรอฝากที่ป๊าป๊านะครับ เข้างานแล้วครับโอ้ มีซุ้มให้ของเล่นเยอะเลยฮะเด็กก็เยอะด้วย รู้สึกว่าการไฟฟ้านี่จะจัดใหญ่ทุกปีเลยนะครับ นี่จะเป็นกิจกรรมปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็ จะให้ได้ ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะ โอ้นี่งาน โอ้มีเจ้าหญิงด้วยนะฮะ น่ารักมีเจ้าหญิงด้วยลูกดูดิ มีเจ้าหญิงด้วย โอ้ สวยไหมเจ้าหญิงสวยไหม มีเจ้าหญิงด้วย มีขนมทาโร่แจกด้วย ครับ ถ่ายกับเจ้าหญิงไหม <laughs> กลัว กลัวลูกกลัวไปกิจกรรมอื่นครับไปกิจกรรมอื่น เด็กเยอะมากครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นบูธถ่ายรูปนะครับ เป็นบูธถ่ายรูปของการไฟฟ้า ปีแรกที่มาก็ ครับ
มานี่แม่พาไปทำแม่พา
ปีแรกมาบูธตรงนี้ก็ได้ถ่ายรูปพ่อแม่ลูกนะครับ โอ้กิจกรรมเยอะเลยนะฮะคนก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ข้างหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะฮะ เห็นเด็กๆถือลูกโป่งออกมากัน
คนเดียวโอ้โหไม่มีใครโน้ตบุ๊กนะครับ
ตรงนี้จะเป็นซุ้มแจกลูกโป่งนะครับ
โน้ตบุ๊กพร้อมปากกาเขาเรียกอะไรนะพี่ปากกาไอแพดปากกาไอแพดกับโน้ตบุ๊กนะครับ
ลูกโป่งข้างในเยอะเลย
เอาไปเปิดโคเชอร์หรือว่าอะไรก็ได้
โอ้ว้าว ซุ้มนี้แจกลูกโป่งให้เด็กๆเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณครับ เอาไปลูก
เด็กๆดูเพลิดเพลินกันมากเลยนะครับ เด็กๆก็ชอบลูกโป่งนะ
มีน้องกันนะว่าจะต้องกลับไปด้วยนะ เออนะ
โอ้ตรงนี้มีแจกของเล่นด้วย
โอเค เป็นไงครับโค้ชแจ็คครับได้ที่เท่าไหร่ครับโค้ชแจ็ค
ให้ป๊าป๊า
ได้ที่4นะฮะมีความมั่นใจนะฮะ
รักอะไรลูก เอาหมีไหม เอาอะไรลูก
คุณพ่อ อยู่นะครับลงครับ
มาริโอได้ไหมคะ หรือเอาตัวอะไร
เออ สนุกสนานร่วมกันครับ
เอามาริโอเหรอลูก
เอาอะไรคะ เอานี้เหรอคะ
กับบูธของสมาคมกีฬาสภาแห่งประเทศไทยนะครับ ในมหกรรม
อ๋อเอามาริโอนะ
วันเด็กแห่งชาตินะครับประจำปี68นะก็แถวก็ยังยาวอยู่
ขอบคุณครับ ไหนรักได้อะไรป๊าป๊าขอดูหน่อยสิ เอามาริโอเหรอ โอ้โห ว้าว ของเล่นเยอะเลย ชอบไหม
ใกล้แล้วนะฮะตอนนี้แถว
ไปเอาของเล่นอันใหม่ก่อนนะครับ ไปซุ้มใหม่ครับผม
อยู่แถว
ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมให้เด็กเต้นนะฮะ แล้วก็จะแจกรางวัล คนน้องเยอะมาก จนล้นมาเวทีข้างล่างเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเต้นด้วยกันนะ โอเค
เดี๋ยวขอเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่ได้
เต้นด้วยกันไหม ฮิปโป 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 ตัวใหญ่ๆ ฮิปโป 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 ฮิปโป
มีเอวโยกเอวมีก้นโยกก้นนะ มีคอสายคอ
รับรางวัลครับ ขอบคุณครับ ไหนได้อะไรเนี่ย ได้อะไรครับ เต้นแล้วได้อะไรลูก โอ้ คายเบบี้ ครับ เดี๋ยวไปแกะข้างในนะ เดี๋ยวเขาจะแกะนะครับ เป็นกิจกรรมปั่นจักรยานลูก
ไปแล้วเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวให้หมาม้าปั่นนะครับ ตรงนี้รักยังปั่นไม่ได้เขามีของเล่นแจกด้วยนะ เอาไหม รักตัวเล็กแต่ยังปั่นได้นะครับ โอ้ ไปหาของเล่นนะ
อ้าวพร้อมยัง
ตรงนี้หมาม้าต้องปั่นเองรักปั่นเองไม่ได้ลูก
พร้อมกันไหม เดี๋ยวจะดูนี่คนผู้ใหญ่จะแพ้เด็กไหมดูดิหนึ่งสองสามไป
ปั่นเลย
ดูนี่ว่า พี่วิ่งขับหาดาวยังไม่จะน้องไปสามดาว เร็วอีกนิดก็ได้พี่เร็วอีกนิดนึงเอาสู้เด็ก
ปั่นหน่อย
นี่แหละมาแล้วหนึ่งนี่เห็นไหมเขาออมแรงไว้เขาไม่อยากนะ
ไปแล้วมาแล้วสองแล้ว เห็นไหมเห็นไหมไปดูหมาม้าสิ
เดี๋ยวเย็นนี้ไม่มีแรงปั่นไปซื้อกับข้าวเขาออมแรงเอาไว้ โอเค
เอ
เก่งมากครับ
๊เชียร์หมาม้าหน่อยเชียร์หมาม้าหน่อย
นะครับผมคนต่อไป
ไปรับของขวัญเลย
สลับกันแล้วเนาะ สลับกันแล้วนะครับ โอเค
<laughs>
อ่ะ เก็บสัมภาระก่อน
ไหนรักเอาไหนเอาไหน
อ่ะพร้อมไหมหนึ่งสองสามไป
เอาอันไหน
เสียงจะหายแล้วผม
อันนี้ไหม อ้าวได้ด้วยขอบคุณครับ
อ่ะ เอา ระวังโทรศัพท์หล่น
หลังจากเล่นเสร็จนะครับก็จะมาเป็นซุ้มอาหาร ข้างหน้าเป็นซุ้มอาหารนะครับ ก็จะเอาคูปองที่เราลงทะเบียนตอนเช้าครับมารับพวกอาหาร เหมือนบางซุ้มก็สามารถรับได้เลยนะครับ อ้าวรักเนี่ยยายหยิบขนมไปแล้วเนี่ยลูก รัก ขนมทางนี้ครับ
เอาข้าวไปเลยครับ
ไปกับมาม่าไปเอาข้าวก่อนครับ ไปเลยเดินไปเลย วันนี้ให้เต็มที่เลยวันนี้สนุกเต็มที่เลย ไปเอาน้ำมาลูก มีน้ำเย็นด้วยนะ หยิบเลยครับ ตรงนี้พักเหนื่อยก่อนนะครับ เอาคูปองมาแลกอาหาร แลกอะไรมาใหญ่ ข้าวหมูแดงเหรอ
กีรักได้ลาบูบูมา
อ๋อจริงอ่ะ ไหน
นี่ไง
โอ้โห สวยไหม
บูตัวใหญ่ด้วย
สวยเหรอครับ โอ้โห นี่ข้าวหมูแดง รักกินข้าวหมูแดง
แกะหน่อย
แกะให้หน่อยเหรอ นี่ บูบูอ่ะ ข้าวหมูแดง
ไม่ต้องใส่กล่องแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมอื่นกันนะครับ
ยายแกะไอ้รักหน่อย
โอ้เป็นตัวอะไรเนาะไหนป๊าป๊าขอดูหน่อยสิ
วันนี้เกี่ยวอะไรอ่ะ
ตัวสีเขียวเหรอ ไหนโชว์ให้ป๊าป๊าดูหน่อยครับ ว้าว มันร้องไห้ด้วย
สวัสดีเขียว
ตัวสีเขียว
อันดีเขียว
ร้องไห้ด้วย
ให้ด้วย
ว้าว มาม่าเอาไอติมมาแล้วใช่ไหม
ได้
กินข้าวยังกินข้าวไปยัง
ไอ้ยา กินนิดหน่อยครับ
เสียดายของเย็น
ว้าว
ไอตะกี
ไอศครีม กินไอศครีม
ตอนไปเอาจะหมดแล้วของหมดเยอะมากก็ไม่มีให้กิน
คนเยอะไง คนเยอะมาก โอเค กินเสร็จเดี๋ยวไปกิจกรรมอื่นกันต่อนะครับน่ารัก โอเคไหม นะลูก โอเคนะ เดี๋ยวไปกิจกรรมอื่นกันต่อนะครับ
โอ้ย
ตรงนี้จะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับ เราจะมาถ่ายรูปพ่อแม่ลูกกัน
ของเสียโกหมดเลย
ดูในอุ้มตลอดงานเลย
ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้
ไม่ไหว
แบบหัวปลิวหัวฟูเลย ลมแรงมากไม่ร้อนเลยวันนี้ อากาศเย็นแล้วก็ลมเยอะมาก
ใกล้ถึงคิวเราแล้วใช่ไหมครับ ไปถึงคิวแล้วลูกไปเข้าไปเข้าไป โอเคถ่ายกับยายก่อนนะถ่ายกับยายก่อน ถ่ายกับยายก่อนนะครับเดี๋ยวให้ถ่ายกับป๊าป๊าลูก โอเค
ยิ้มค้างไว้เลยครับค้างไว้เลย
ยิ้มลูกยิ้ม
โอเคครับผม ยิ้มสวยๆนะครับ มองค้างไว้เลยนะ ไม่ย่อครับก้มหน้าอย่างเดียวนะ โอเคมองกล้องค่ะ ดีมากครับผมหล่อมาก อย่าลืมหยิบของนะ
อ๋อได้แล้วเหรอ ถ่ายแป๊บเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องรอนาน ไม่เกิน1 นาที สวยมาก เก็บเลย จะกินขนมเหรอ
จะกินขนม
อะไรเนี่ยขนมอะไรเนี่ยม้วนๆเนี่ยดูสิ
ขนมสีเขียวอ่ะ
ขนมสีเขียวฮัก
เดี๋ยวยายกินสีเขียวก่อนสีเขียวรสอะไร
ม้วนๆโอ้ยมันยาวมากเลยนะ อู้ ขนมอะไรนี่ม้วนๆยาวๆมากเลยอ่ะ
สีเขียวฮะ
โอ้ยดูยายก็กินดิ มันยาวจังเลยลูก
ชอบเผ็ด
รสสาหร่ายลองกินสิลองกินสิ อ๋อยาวยาวๆเหรอครับ
สีเขียวอร่อย
โอ้ยาวมากดูสิยาวขนาดไหนดูสิ อุ้ย อู้ยาวมากอ่ะ ยาวมากอ่ะ ไปเลยจบงานตอนเช้าแล้วกลับบ้านได้ บ๊ายบายครับรักหันมาบ๊ายบายเร็ว ทางนี้ครับ จบงานเช้าแล้วนะครับกลับบ้านก่อนครับ
กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย